เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามสวนสาธารณะสาทรนะครับ เป็นเหลี่ยม 2-2 นะครับฝั่งหันหลังมาเป็นป๋าหยัดจุฬาจับคู่กับป๋าผอมนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นลมแดงกับเจ้าหล่อนะครับ เป็นเหลี่ยมแรกข้ามหัวแปรระหว่าง เจ้าหล่อ สาทรกับ ป๋าผอมจุฬา ป๋าหยัดยกเข้าไปเอายกล้นเจ้าลมแดงเปิดหนึ่งลมแดงยกเข้ามาเจ้าหล่อมงมาเรียบร้อยโอ้โห ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันมานะครับเมื่อคืนกลับจากสนามรามอินทราตอนตี 5นะครับ เอาสืบมาป๋าหยัดเปิดหนึ่งเอายกหลังเท้า ทักทายครับคุณก้องปิยพงศ์นะครับสวัสดีรับชมแล้วครับรับแชร์แล้วครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเอาป๋าผอมมงไปลมแดงเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าหลอมงมาข้างหลังเอาเรียบร้อยโอ้โห นี่นะครับสีสันสนามชิงเงินรางวัลที่สนามสวนสาธารณะสาทรย่านฝั่งธนบุรีนะครับ เรามีตะกร้อทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ใครที่ชื่นชอบกีฬาแถวย่านใกล้ๆแถวนี้มาได้นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเอาป๋าผอมมงไปเอา โอ้โห2-7นะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าหลอมงมาป๋ายัดเปิดเรียบร้อยเปิดแตกนะครับ
ถ้าแต้มนำอ่ะมันเล่นง่ายนะแต่ถ้าสูสีไปเข้าป่าได้แล้วเนี่ย
7-2ครับป๋ายัดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปป๋าผอมมองไปเรียบร้อย2-7นะครับ 3-7เอาเสือไปเอาลมแดงเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าหลอมมงมาป๋าหยัดเกี่ยวติดเอาแล้วเอายกเข้าไปอยู่ที่ป๋าผอมมงไปข้างหลังเรียบร้อยเหมือนกันโอ้โห4-7นะครับ ป๋าผอมเสือไป ลมแดงเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าหลอมงมาป๋าหยัดเปิดโอ้ยเปิดเสียนะครับ7-4เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปป๋าผอมมงเอายกหล่นได้ลูกสองนะครับ เอาฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ กระติบน้อยพระรามสองนะครับมาติวเข้มป๋าผอมอยู่นะครับ เอาเจ้าหลอมงมาข้างหลังเอาป๋าหยัดเกี่ยวหลังเท้าได้โอ้ยกเข้าไปป๋าผอมเอายกล้นอีกแล้วโอ้โห เจ้าลมแดงบอกว่าทำไมต้องยกล้นมาผมเข้ามาไม่ทัน สองลูกแล้วครับลมแดงเข้ามาไม่ทันนะครับป๋าหยัดยกล้นไป เอาเสือไป เอาเปิดหนึ่งเอาแล้ว ทางทีมงานจุฬามาแล้วครับตอนนี้แต้ม6-7นะครับโอ้โหไล่มากระชั้นชิดตามติดๆแล้วครับตอนนี้เอาลมแดงเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าหลอมงยอดป๋าหยัดเปิดอยู่เอาแล้วอยู่ที่ป๋าผอมปักเข้าให้เรียบร้อย มาแล้วครับแต้มไล่มา4-7ตอนนี้นะทันกันแล้วครับ7-7เอาแล้วครับเสียงเชียร์เสียงเฮจากทีมงานจุฬามาแล้วครับตอนนี้ ฝั่งนี้สองคนอายุก็นั่นแหละครับ100บวกนะครับ เอาละครับตอนนี้7-7ป๋าผอมเซอร์ไป ลมแดงเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาเจ้าหลอมงยอดมาเอาโอ้โหป๋าหยัดเข้าไม่ทัน7-7เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเอายกล้นอีกแล้วเอาแล้วอยู่ที่เจ้าหลอเอายกล้นมาเอาป๋าหยัดยกเข้าไปป๋าผอมปักเอายกล้นเอา ยังอยู่7-7นะครับป๋าผอมเสิร์ฟไปเอาลมแดงเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอายกล้นมาเจ้าเหรอเอามงใส่เน็ตอีกโอ้โหฟาว โอ้โหไล่มา4-7ตอนนี้แซงนะครับเป็น8-7แล้วครับ เอาป๋าผอมเสิร์ฟไปเอาลมแดงเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าหลอมงมาข้างหลังเอาป๋าผอมเอาปล่อยออกนะครับโอ้โห9-7แล้วครับตอนนี้โอ้โหไล่มา4 5 6 7 8 9แล้วครับตอนนี้9-7นะครับ เอาเสือไปเอาลมแดงเปิดหนึ่งเอา ว่าไงป๋าหยัดยกเข้าไปป๋าผอมมองไปลมแดงเปิดลมแดงยกเข้ามาเอายกล้นมาอีกเอาแล้วครับ อยู่ที่ป๋าผอมป๋าผอมมงยอดลมแดงเปิดได้เอายกเข้าไปเจ้าหลอมงยอดเหมือนกันป๋าหยัดยังอยู่เอายกเข้าไปเอายกเข้าไปเอามงโอ้โหไม่ข้ามนะครับ โอ้โหนี่ครับแต่ก็สูงวัยนะครับคุกคิกคุกคิกกันอยู่หน้าตะข่ายนี่นะครับ แต่ก็อาศัยแค่โมงข้ามก็พอแล้วครับตอนนี้เอาเปิดดึง เอายกเอาป๋าผอมแปรไม่ข้ามเอาแล้วครับตอนนี้
ลงไปเต
8-9ป๋าหยัดเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปป๋าผอมมองไปลมแดงเกี่ยวเอาเกี่ยวแล้วขาอ่อนตามไม่ทันนะครับ ไปบนนี้วะไปเวียดดีกว่า เปิดหนึ่งเอายกเอายกล้นมาป๋าหยัดเอาป๋าหยัดยกเข้าไปอยู่ที่ป๋าผอมป๋าผอมมองไปข้างหลัง โอ้ย ทักทายคุณน้อยผู้แต่นะครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามสวนสาธารณะสาทรย่านฝั่งธนบุรีนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟออกโอ้โห กองเชียร์โค้ชเยอะแยะบอกให้เสิร์ฟเสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟซ้ายซ้ายจนออกแล้วครับตอนเนี้ย เอาป๋าหยัดเปิด เอายกอยู่ที่ป๋าพร้อมป๋าพร้อมมองไปลมแดงเปิดเอายกมาเจ้าหรอมองมาป๋าหยัดเปิดเอาวิ่ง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 ยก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 เข้าป่าเข้าดงไปนู่นแล้ว นี่ครับแต่ก็ออกได้ทั้งสองฝั่งนะครับอยู่ที่ใครจะถึง12แต้มก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ห่างกันนะครับคู่ขี้สูสี9-10แล้วครับเอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟออกแล้วครับ เอาเสิร์ฟไปเอาลมแดงเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาว่าไงเอามงยอดป๋าหยัดยังเปิดอยู่ เอายกอยู่ที่ป๋าผอมมองไปลมแดงเกี่ยวติดเอายกเข้ามาเจ้าหรอมองมาเอาวิ่ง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 โอ้โห ตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วครับ10-10ออกไหนก็ได้นะครับตัวนี้ฝั่งเสิร์ฟจะได้ภาษีดีกว่า ไอ้ โอ้ ไง เอาเปิดหนึ่ง เอายกเอาป๋าผอมมงยอดโอ้โหยอดฝั่งตัวเองเอาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหป๋าผอมลูกมงหยอดฝั่งตัวเองนะครับเสียหายเลยครับตอนนี้ จากที่แต้มนำอยู่ตอนนี้ตกเป็นรองนะครับแต้มตามด้วย เดี๋ยวฝั่งเจ้าลมแดงกับเจ้าหลอจะได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟ match point ครั้งที่หนึ่ง11-10จะเกมหรือไม่เกมนะครับ ฝั่งนี้ต้องล็อกรอยเท่านั้นเพื่อความอยู่รอดนะครับ ถ้าพลาดคือจบเกมนะครับแต่ก็เกม12 match point ครั้งที่หนึ่ง11-10เอาเสิร์ฟมาป๋าหยัดเปิดหัว ยกอยู่ที่ป๋าผอมมองไปข้างหลังลมแดงเกี่ยวโอ้โห10-11เอาเสือไปลมแดงเปิดหนึ่ง เอายกเอามงมาป๋าหยัดเกี่ยวติดยังอยู่ยังอยู่เอานั่นเอาแล้ว11-11โอ้โห แต่ก็กลมๆ12รูอะไรเกิดขึ้นได้ match point ครั้งที่หนึ่งนะครับ11-11ต่อ 5-4 ฝั่งนี้ต่อ 2เลย เอาละครับฝั่งป๋าผอมจุฬากับป๋าหยัด จะได้ match point ครั้งที่หนึ่งนะครับ11-11เสิร์ฟแค่ข้ามมีโอกาสเกมนะครับขอแค่ข้ามไปก่อน11-11เอาละครับเปิดดึงเอายกอยู่ที่เจ้าหลอมงมาป๋าหยัดเปิดหัวติดเอาแล้วอยู่ที่ป๋าผอมมงไปลมแดงแตกโอ้โหป๋าผอมกับป๋าหยัด พลิกชนะนะครับโอ้โห12-11จบเกมนะครับ ป๋าผอมกับป๋าหยัดจุฬาชนะด้วยสกอร์12-11นะครับขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างนะครับข้าวหอมมะลิบังสุรินทร์ เจ้าบอลเซปักผู้ผลิตเสื้อกีฬาตะกร้อสวยๆนะครับ PMJ Sport นะครับ ป๋าหมานสอสะพานแพงสวัสดีครับ